สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องคิมออมค่ะ ก็ มาช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะมา สัปดาห์ละ2 วันนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ พี่โอมไม่ได้มานะคะ อาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าอยู่ช่วยงานที่บ้านนะคะ งาน ที่บ้านกับคุณยายนะคะ คิมออมก็คุณพ่อจะไปรับวันศุกร์นะคะ โอ้ <laughs> ระวังลูกระวัง ก็จะมาช่วยงานคุณแม่นะคะ ส่วนคุณพ่อก็ไปตัดหญ้านะคะ แบ่งหน้าที่กันนะคะ คิมออมก็จะมาช่วยล้าง ผลไม้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะ ปอกเปลือกมันแก้วนะคะ นักร้องของเราก็ ปีนี้ก็อยู่ชั้นป.4 แล้วนะคะแม่ๆ ปอกง่ายไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้
เสร็จแล้วนะคะ
ว
<laughs> ไหน โอ้ เสร็จแล้ว ใส่ตะกร้าเลยลูก
นี่
จะได้ไปล้างน้ำ ให้สะอาด ให้พ่อพลายกับแม่ใหญ่นะคะ กิน ก็จะไลฟ์นะคะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ ผลไม้ในช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ เดี๋ยววันนี้ นักร้องของเรานี่ต้องซ้อมร้องเพลงด้วยนะคะแม่ๆ เพราะว่าคิมออมก็เป็น คุณครูเขาจะให้คิมออมนะคะ เป็นนักร้อง ของโรงเรียนนะคะ ปีนี้ก็อยู่ชั้นป.4 ชั้นป.4 เวลาไปประกวด ของโรงเรียนนะคะ คิมออมก็จะ ร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ ตอนน้องอยู่ระดับชั้นป.3 ก็จะเป็นเพลงลูกกรุงค่ะ ไปคิมออมก็จะต้องร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ คิมออมก็จะร้องเพลง หลากหลายนะคะแม่ๆไม่ใช่เฉพาะเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ แต่ว่าตอนไปประกวดนี้คือต้องเป็นเพลงไทยลูกทุ่งนะคะ เพราะว่าเป็นการประกวดของโรงเรียนนะคะ นักร้องคะซ้อมร้องเพลงก่อนนะลูก <laughs> ก็จะร้อง เสียงสดนะคะแม่ๆไม่มีซาวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะติดลิขสิทธิ์นะคะ <laughs> เอาเลยลูกวันนี้หนูจะมาร้องเพลงอะไรลูก
ผมจะมาร้องเพลง ธรรมชาติโหดค่ะ
ก็ เพลงบทเพลงนี้นะคะเป็นของคุณแม่ผึ้งนะคะ ก็ เป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบ ทำให้นึกถึงนะคะ สมัยตอนเด็กๆเลยนะคะแม่ๆเพลงนี้นะคะ หวังว่าแม่ๆ คิดว่าแม่ๆหลายท่านก็คงเคยได้ฟังเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ ฟังแล้วก็ ซึ้งนะคะแล้วก็ ไพเราะนะคะไพเราะ เป็นความหมายนะคะมีความหมายที่แบบว่าสื่อความหมายเห็นภาพเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาฟัง เพลงจากน้องคิมออมนะคะก็จะมี3เพลงนะคะที่น้องต้องฝึกร้องนะคะไปประกวดนะคะ ก็จะมีเพลง สาวเพชรบุรีใช่ไหมลูก แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง
เขียนฝัน
เขียนฝันไว้ข้างฝาแล้วก็นี้นะคะบทเพลง ที่3นี้นะคะคือเพลงธรรมชาติโหดค่ะ
เขาเรียกคะ
โอ้เสียงรถมาแล้วลูก คุณพ่อมาแล้วหนูตัดหญ้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อดับเครื่องก่อนลูก เพราะว่าเสียงรถดัง เอาเลยลูก
อะไร
เสียง <laughs> เสียงรถ หยุดแล้ว
อะไรเหรอคะ
เอาเลยค่ะ ก
รอก็สัก
็ตอนนี้ก็ยัง ไม่เพราะเท่าไหร่นะคะแม่ๆเพราะว่า เพิ่งหัดร้องนะคะ
รอสักหน่อย ทำไมหนูไม่ยืน
อ๋อ หนูต้องยืนก่อนใช่ไหมลูกอ๋อต้องยืนก่อนนะคะถึงจะมี พลังนะคะในการร้องนะคะ
มองหน้าใจแห้งฟ้าดินเหมือนแกล้งสาปแช่งชาวนา สงสารบิดรมารดา กู้เงินเข้ามา น้ำตาท่านริน โอ้ความหวังรักที่จริงจังก็มาลายไปสิ้น ขาดผล ประโยชน์จากนา ครอบครัวของข้าก็แทบจะไม่มี กิน ท่วมแล้วท่วมอีกคนรักก็พี จะคิดโบยบิน ธรรมชาติโหดร้ายน้ำมาเกินไป กาก็ตายทั่วถิ่น เท่านี้ยังไม่พอ ยังโดนโกงต่อ ไม่มีที่ทำกิน ทั้ง จนทั้งเจ็บ เหมือนโดนตอกเล็บ เมื่อมองพื้นดิน สู้กัดฟันทำมาทางดงพงป่า ปักกาลง ดิน นี่สินรุงรังต้นบางดอกบางพอกูเขามากิน ช่วยไม่ได้จำนองเขาขาดเท่าแก่มาวัดยึดกรรมสิทธิ์พื้นดิน
ก็ต่อไปค่ะก็โอ้ขนลุกมากเลยค่ะ น้องคิมออมฝึกร้องไม่กี่ครั้งนะคะเพลงนี้แม่ เก่งมากลูก เดี๋ยวมาฟังเพลงที่สองกันนะคะ เอาเลยค่ะ
หนุ่มทุ่ง กระโจมทองฝากเพลงรักรอยร้อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงดีครวญ ชวนใจวันฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีไกล ก็เมือง เพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น
ค่ะก็สำหรับ เพลงนี้นะคะก็ร้องมาหลายครั้งแล้วนะคะแม่ๆแต่ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านไป2ผลงานเพลงแล้วนะคะ ต่อไปก็ เพลงสุดท้ายนะคะอีก1ผลงานเพลงนะคะที่ต้อง ฝึกร้องนะคะด้วยนะคะเพลงนี้นะคะ
เพลงเขียนฝันข้างฝาค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่ย เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจโสหา ไม่ต้องที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน ขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะคะ3ผลงานเพลง เก่งมากค่ะน้องคิมออม ก็ตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกนะคะ เพราะว่าคิมออมก็จะต้องเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะไปประกวด วันนี้ก็เก่งมากนะคะก็มาช่วยงานนะคะ ช่วยงานที่บ้าน ก็ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างลูก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง <chuckles> เรียนหนังสือเป็นอย่างไรเอ่ย
เรียนหนังสือก็ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่นะคะ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องคิมออมด้วยนะคะ ค่ะ ฝากแม่ๆหน่อยลูก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่างๆไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ